สบายดีทุกคนสบายดีมื่อนี้สิโอกาสดีเนาะสิพามาเที่ยวให้เที่ยวนาเด้อมาเที่ยวนํากันว่าให้นาเพื่อนเป็นได้ปีนี้เข้าพิ่นงามบ่มาเบิ่งนากันเนาะตามไปหาผู้ที่เพื่อนมีประสบการณ์เรื่องการเฮ็ดนากัมาหาทามเพิ่นกันเนาะโอ้พอดีมาเจอเพื่อนเลยสบายดี่องานสบายดีเลยเป็นได้ปีนี้เฮ็ดนาเข้านางามบ่งามเลยแม่ปีนี้คือว่าเกินคาดเลยปีนี้เกินคาดเนาะ ไม่เขาว่าที่นี้เกินคาดปกตินี่ยอยากถามเจ้าก่อนเนาะผู้เจ้ามีประสบการณ์เรื่องการหินหนาเนาะแบบเกษตรกรพระเจ้ามีปัญหาย,ยังเกี่ยวกับการหินหนาเนี่ยพระเจ้าเจอปัญหาย,ยังแดงเปนตัวอย,าอยา่างที่เจ้านี่แหละในความรู้สึกของเจ้าปัญ<ด>หานี่ลายไม่ปัญหาองชาวเกษตรกรเนี่ย<ด>พะเรื่องอยู่เศรษฐกิจในปัจจุบันนี่เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายหนึ่งอยู่แล้วเนาะอานดับแรก อันดับที่สองคือเฉพาะแต่นาเฮานี่มันเป็นหน้าที่บ่งงามมันเป็นดินบ่งงาม,มดินขาดสารอาหารเราคือแถวมื่อน,นี่เป็นดินขาดสารอาหารบางให้ก็มีเอื้อดโออันด,ดับข่าวิเท,เทลปีปนี่ปัญหาคือเข่ามันบ่งงามเข่ามันบ่งงามเข่ามันบ่อยากขึ้นนะนอกจากว่าเา เขาใส่ปุ๋ยในปริมาณหลายๆนะมันจริง oh <my> เขาไม่จริงจะงามจะต้องใส่ปุ้ยลายในเมื่อเขาใส่ปุ้ยลายแล้วต้นถึงเขาก็แห้งสูงสูง,งน่นอนนี่แหละเพราะว่าปุ๋ยสอบหนึ่งปัจจุบันนี่มันก็นถือสอบละพันเลย oh <my> ถขาว่าเขาใส่หลายปริมาณหนาเขาในทางมืดนีทางเขาใส่ปุ๋ยเต็มที่ี่คือหกถึงเจ็ดสอบ <What? S 2> มันก็นต้องหกถึงเจ็ดพันบาทแม่ยืดว่าเขาไล่ซะสอบละพันมันก็ตกอยู่ประมาณหกเจ็ดพันบาท แต่เขาก็พู้ว่าพิ้นหลับมันสีได้ร้ายสำได้อีกมอแม่<ร>บางปีมันกับขึ้นๆลงๆแบบนี้ม,มันมันบก่อยได้บางปีก็ได้อ,อในเมื่อเป็นน,นั่นเลยเหตุผนอในดเหตุผลใดที่ว่าเจ้าตัดสินใจอยากอมาปรับแบบจากการใส่คุยแล้วเจ้ามาเป็นแบบว่าใส่แบบซี่เป็นอ,อาหารถาดหลงเสริมแบบซี่เพราะว่าจากปับมาใส่ก็คือแบบ มันง่ายมันสะดวกสบายคือเขาแบบซื้อเป็นขวดมานะเขาบอกจะเป็นต้องเปแบกอุ้ยหนักหนักหา10กโลสี่หา10กโลแบบนี้นะพวหาฮุกสอบเผื่อใชแล้วไปถงกับบาไวอันนี้คือนับแรกๆนะคือหนึ่งคือสะดวกสบายสะดวกสบายสองคือมันประหยัดต้นทุนประหยัดต้นทุนเมยประหยัดต้นทุนพระว่าเขาซื้อครั้งเดียวคือจบเลยเขาบทจำเป็นต้องไปซื้อหลายๆเถื่อนนะอันนี้คือมันสะดวกสบาย นะพญาต้นท้นแบบนี้แหละอ,อันนี้คือขอดีเนาะที่ว่าเปลี่ยนมาใส่ชูชีดนะ,ะแล้วก็หลักๆคือสําคัญเลยคือเขาชีดแล้วคือมันเห็นผลไหมมันงามดูใช่ไี่แล้วบับนี้เลยยังให้เจ้าท่วมเทียบเนาะแบบวันละว่างจากที่ปีแต่ก้อนที่ว่าเจ้าเคยใส่พุ้ยแล้วเจ้าม,มาตัดสินใจมาใส่ตัวนี้เลยความแตกต่างมันมีตัวได้แน่ที่ว่ามันแตกต่างเด่นจุดเด่นของมันคนแตกต่างคือ มันเห็ดในเข่าเขางามเห็ดแตกโกแตกกอแะ้วก็มันเห็ดให้แบบดินมันมันปรับสภาพดินแบบจากที่ดินมันบงงามเนาะจากที่ดินมันบงงามมันก็มันกลายเป็นดินที่แบบอ่อนนุ่มเมื่อก่อนนี่แข็งเลยเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่คือกอเขาเนี่เนะมันแตกเลยเนาะมันแตกใหญ่แตกต่างกันเลยแม่บอโอ้ยต่างกันเลยไหมอแตกต่างกันร้ายเมื่อก่อนในเข่าเข่าโบงแตกกอปะเนี่แหละเมื่อก่อนโบงงามเข่าเป็นเอือดคือว่าพ้นหลับปีนี่ ชัดเจนเนาะจะว่าช so oh, hey. ัดเจนถือว่าอยากร้อยแบบชัดเจนแม่กระทับใจเนาะที่เฮ็ดนี่คือบูมี่พูดจะสอบเลยไงบลอนด์ใส่พูดเลยแม่นเป็นแป้งทดลองแป้งทดลองเป็นแป้งพิตันมิดที่บลอนด์ใส่พูดเลยแม่นมันงามได้แทนนี่ถือแบบปฟนนเขาเอิญอะไรเป็นที่พอใจเนาะโอ้ยพอใจเออพอใจแล้วรเลยแต่ว่าใส่เขเป็นที่พอใจกะกะอันอยากให้เจ้าแบบว่าฝากให้เกษตรกรบลอนดู้ที่เป็นอย่าง สอกฮารที่ว่าเอามาใส่ข้าบ่เข้ามีปัญหาเนี่ยนะเลยมันใชตอบโจทย์เข้าวเป็นแบบได้เลยดันให้เจ้าฝากให้เพื่นถามว่ามันมันใส่แล้วมันคุ้มบ่หรือว่ามันเป็นอะไรสําหรับน้องสาวเกษตรกรนะถือว่าใส่ปุย๋ยทันพร้อมหรือปุย๋ยซีดแบบนี้เนี่ยรือว่าเห็นผลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้โบแมนบอกโฆษณาโาบแมนว่ายังไงยากให้พี่น้องหรือว่าเบิ่งบึ้งน้ำตาล อันนี้คือโบจะใส่ปุย,ยท่านทอมอย่างเดียวยทา่านว่าอะไรใช่ฮาวะคิดตั้ะตู้ชนะน,นี่มีบาาโบแห่เร,ราแห่ตะกูลเบิกน้ำกัดเนาะอ่ะเป็นทางเลือกหนึ่งใน,นยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะซื้อข้างเดียวเนาะโบโบจะเป็นต้องไปซื้อเลยโบต้องไปแบ่งปุยหนักๆอันนี้เป็นทางเลือกคิดว่าทางเลือกที่ดีที่สุดแหละสำหรับสำหรับเฮานะ อยากให้ทุกคนลองลองเบิ่งเนาะบบต้องบ่ต้องฟังครับแต่อยากให้ทุกคนลองเบื้งแต่ว่าอยากให้ลองเบิ่งตัวจริงเนาะบ่ต้องเชื่อแต่ว่าต้องต้องลองใส่เลยจังซิู้ว่ามันคุ้มหรือมันบ่คุ้มเนาะใช่กับโว่าดอกใส่ปุ๊บเฉียนปั๊บหล่นมากะมันก็ค่อยเป็นไปตามเพราะว่าคือเพิ่นว่าในแหละเนาะคืออันเข้าเฮาสิงหามันก็ต้องเติมจากดินถ้าดินเฮาบดดินเขาใส่ธาตุนะคะยังลงไปมันจะเข้าเฮอกัยังบุงหามันบอแต่ว่าตัวนี้เป็น สูตรกูวเวงหมอน้องของบริษัทเซนหมอเนเป็นทานอมเพื่อนใส่ห้าถี่ทานอมห้าถี่แล้วเพิ่นซีสามารถแบบสมุดดินเฮาบดีเริ่มต้นที่ปุงมเลยแม่เออปั๊บดินเฮาให้เฮาดินดีหลังจากนั้นก็มีธาตุนะคะลงเสริมธาตุอาหารักพ่อที่พืชต้องการแล้วอยู่ในนี่มีตอบโจทย์เมืเอ่อบ่ต้องหาใช้มาเติมอีกเพื่อดีไม่ฉุกนะและกวดนหนึ่งใส่ได้สองเฮกตาร์ มแม่แมคุ้มเลยแต่เขาซีปีหนึ่งถ้าถ้าหนาวไปบรร่อหอดเฮกตาร์นี่ที่ว่าใส่ได้สองปีนาเฮาเฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์หนึ่งก็ที่ว่าจะใส่อีกประมาณนาแทงก็ใส่ได้ใส่ได้อีกสองปีอันนั้นคือความคุ้มค่าของมันสำคัญคือมันตัวนี้คือเพิ่นเน้นคือเพิ่นเห็ดออกมาเนี่ยเจ้าของเพิ่นเห็ดออกมาคือเพิ่นเน้นลดต้นถึงเพิ่มผลผลิตเพิ่นจะรวยชาวเกษตรกรอยู่แล้วเนาะเพราะฉันพีดที่ทั้งผู้กินและผู้ใส่กะปลอดภัยแล้วเขาก็เลย มั่นใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้เดี๋ยวเฮาชีพาไปเบิ่งเนาะความแตกต่างเนาะหน้าใกล้ใครกับเฮานี่แหละโดยโดยโดยเอาให้ส้มเทียบกัเดี๋ยวท่านพร้อมกับอ่าคนที่เข้าบริษัทท่านพร้อมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลยเนาะเราลงมาส้มเทียบกันเบิ่งเนาะว่าระหว่างตัวที่เพิ่นซีดเนาะกับตัวที่เป็นบริซีดนาข้างกันก็คือตัวนี้ทั้งเลยใส่แต่ชานพร้อมอย่างเดียวเออก็ยังได้สัมมี่ อันนี Jake ้เข้าทีเข้าทีเพิ่นใส่ปุ้ยดำดำใส่ปุ้ยตัวนี้ดำปุ้ยตัวนี้หนาข้างกันที่เพิ่นว่ดได้ซี่อันนี้คือดินดินนั่นดินประเภทเดียวกันแต่ผมไม่อยู่บ้านดินประเภทเดียวกันเป็นเอือเป็นเกลือกันคือทางหลังมันเป็นเอือบนะถ้าว่าเจ้าบุซี่เนี่ยการเกมันชีได้แบบนี้เกษตรประมาณนี้แหละอยู่บุซี่แหละแต่ละปีกันเดี๋ยนี่แหละแต่ละปีนะแต่ว่าปีนี้คือแตกต่าง คือผสมด mm ิดแล้ว hmm. ม mm ัน hmm. ก็ได้แบบนี <c <c ้เฮ้ยบอกเขาเพราะว่าเขาบ่มีผุ่นบ่มีผุ่นเพราะว่าตัวนี้นั่นคุณสมบัติของเหมือนถ้าว่าเรามีผุยแห่งดีไดแหมุดีแม่นเจ้าใส่อกิ่งคอกิ่งหัวอีกยังแล้วแต่เจ้าเอาตัวนี้ไปเสริมมันแห่งเพิ่มแต่ความแหงงามแห่งงามขึ้นอีกเจ้าบอร์จะแห่งงามโบม่แก่ยังงามสักนิดก็คือว่าเป็นที่พอใจเนาะพอใจเจ้าฝเนาะถ้าว่า หน้าหน้าคนใดเนาะที่ว่ามีปุ่นปุยคอกซ้<อ>ำห้องอยไรรู้ว่าหน้าที่แบบมันงามอยู่แล้วถ้าเขาไปเส<อ>ริมใส่ให้งามให้งามขึ้นอัน,นี้ขนาดน้ายังบุม๋มมีแต่จะทำนี่ถือว่า<อ>ถือวาอย่ากเกินขาดแล้วอันนี้เนาะอันนี้ใ,นให้คนเบิ่งทำการเนาะความแตกต่าง